ว่า อันนี้เดินขึ้นมานะคะ แต่ละขั้น โอ้อันนี้ก็จะเจอ พระฤาษี บำเพ็ญนะคะบำเพ็ญโยคีนะคะ เป็นฤาษีบำเพ็ญโยคีหรือบำเพ็ญพรตนะคะ อ่า ก็จะเป็นด้านหน้า ก็ช่วงที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น อ่า ปราสาทด้านในนะคะ ปราสาทด้านใน ดังนั้นเราจะเห็นที่โบราณเนี่ย สมัยนั้นเนี่ย แต่ละบานประตูเนี่ยจะมีประตูปิดประตูเปิด ต้องมีประตูปิดประตูเปิดทุกบานทุกที่นะคะ แสดงถึงความสำคัญแล้วก็ความปลอดภัย ดังนั้นภายในตัวปราสาทเนี่ยต้องมีสิ่งที่มีค่านะคะ ต้องมีทองคำ มีเพชรนิลจินดา มีอะไรอย่างมากมาย โดยเฉพาะปราสาทเมืองต่ำเนี่ย ถือว่าเป็นมหาปราสาทที่อยู่ในระดับกลาง คือความใหญ่อยู่ในระดับกลาง ใหญ่สุดคือ อ่านครวัดนะคะ รองลงมาก็คือพนมรุ้ง แล้วก็รองลงมาจากพนมรุ้งก็คือ ระระดับกลางนี้ก็คือจะเป็นปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งการสร้างปราสาทขนาดนี้ก็จะปรากฏอยู่ที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ เราก็จะเห็นขนาดนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ ให้สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะต้องกำหนดด้วยค่าแรง จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ จะต้องมี ทรัพย์ในการ support ในสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะคะ แล้วก็ต้องใช้มวลคนอย่างมหาศาลในการที่จะขุดลอก แล้วก็ในการที่จะทำอะไรต่ออะไรมากมาย และทั้งนี้นะคะในการประกอบพิธีกรรมสำคัญก็ยังปรากฏขึ้นในสถานที่แห่งนั้นด้วย แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือรูปเคารพหรือสิ่งสำคัญในมหาปราสาทนั้นก็จะต้องมีความโอฬารมีความสวยงามเฉกเช่นเดียวกันนะคะ ก็อาจจะสร้างด้วยสิ่งสิ่งของที่มีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ
มาแม่อุ้มลงเลย อย่าดิ้นนะ ไม่งั้นหลงไปทั้งคู่เลยพ่อไม่ต้อง บรรณาลัยคุณแม่ บรรณาลัยห้องสมุด
ย้ายมาถ่ายรูปข้างหน้านี้ด้วยกันก่อนวะ นัดมาถ่ายรูปหน่อยมาเจ๊มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว นี่ข้างหน้านี่จะสวย เออนี่ถ่ายมุมๆอย่างนี้ก็ได้ถ่ายขึ้นมาเนี่ยเราต้องมานั่งแบบนี้แล้วก็ให้ถ่ายขึ้นให้ถ่ายมาแบบเนี้ย จะได้เห็นปราสาทด้วย ตรงไหนดี มันต้องถ่ายเฉียงเฉียงดิ นี่เราต้องมานั่งอยู่ตรงนี้มุมตรงนี้แล้วก็ถ่ายขึ้นมาตรงนี้ มันถึงจะได้ทั้งสามหลังเลย เนี่ยแบบเนี้ยใช้ได้เลยมามา